ออมทองคืออะไร เชื่อถือได้จริงเหรอ ประธานเหมียวคิดว่านี่คือเทคนิคสุด genius ที่ร้านทองคิดขึ้นมาให้กับคนไทย คนไทยครับรายได้วันละหลักร้อยก็จะเก็บเงินซื้อทองสักสลึงหนึ่งเนี่ยคงใช้เวลาเป็นปี มันก็เลยนำไปสู่การออมทอง หรือการที่ร้านทองแบ่งขายทองให้กับเราตามเงินที่เรามี ยกตัวอย่างเช่น สมมติทอง หนึ่ง บาทครับ สิบห้าจุดสองสี่สี่ กรัมราคา สี่หมื่น บาท ถ้าเรามีเงินแค่ร้อยเดียวจะซื้อทองได้ไหมอ่าได้เราก็จะได้ทองประมาณ
อ่าหนึ่งร้อยคูณสิบห้าจุดสองสี่สี่หารสี่หมื่นเท่ากับ
อ๋อ ศูนย์จุดศูนย์สามแปด กรัม เนี่ยก็ได้ทองมาแล้วแต่ฝากไว้กับที่ร้านทองก่อนนะ จนวันไหนครับสะสมไปครบ หนึ่ง สลึงหรือว่า หนึ่ง บาท เราอยากได้ทองออกมาไว้จริงๆ ก็สามารถไปเบิกทองแท่งมาเก็บไว้ที่เราได้ หรือจะออมกับร้านไปเรื่อยๆพอถึงเวลาอยากขายก็สั่งขายได้เหมือนกับเราซื้อขายทองคำออนไลน์ปกติเลย ฟังดูง่ายไหมแต่แต่แต่สำคัญสุดก็คือความน่าเชื่อถือ ถ้าสมมติเป็นร้านทองใหญ่ๆนะพูดชื่อเลยแล้วกันนะครับไม่ได้ค่าโฆษณาแบบแม่ทองสุกหัวเส้งเฮงออสซิริสก็ดูเชื่อถือได้ใช่ไหมหรือแอปแบบดามครับก็บริษัทลูกของธนาคารเกียรตินาคินเอ้ยไปออมทองกับประธานเหมียวเพราะราคาถูกกว่าที่อื่นครึ่งหนึ่งเนี่ยอันนั้นน่ะต้องระวังไว้แล้วจู่ๆวันดีคืนดีรับเงินไปแล้วชิ่งจะทำยังไง